วันนี้นะครับ เราจะมาทำ ผมจะมาสอนทำวิธีการ ทำให้ยอดวิวหรือยอดคนกดไลค์เราเพิ่มขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่รูปประจำตัวลืมบอกไว้ว่า เราจะเห็นเพียงแค่คนเดียวนะครับ เพื่อนๆคนอื่นอาจจะไม่เห็น เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ดูกันดีๆนะครับ แล้วก็คลิกขวา เปิดดูองค์ประกอบ แต่ว่าถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษนี่เอาด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป เนี่ยกำลังมานะครับ เนี่ย คอมกากนะครับ ลืมบอกไว้ว่าคอมก็กากนะครับ ทำไมมันยังไม่มา มาแล้วนะครับ เกือบหน้าแตก <laughs> นี่นะครับ ก็มาคลิกที่ เลข 46 เหมือนกับเลขที่เขาไลค์ให้เราเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ เอาเท่าไหร่ดี เอาประมาณ 12,500 12,583 นะครับ ก็ โอเค เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น โปรแกรมนี้นะครับ เอาไว้หลอกเพื่อน เอาไว้สำหรับถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าสมมติว่าถ้าเรารีเฟรชหน้ามันก็จะหายไปเลยนะครับ เดี๋ยวช้าครับ นี่ครับ มันก็จะหายไปนะครับ มันก็จะเหลือ 46 เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย ลืมไปว่ากำลังทำคลิป ผมถ้าเผลอนะครับ ผมก็จะแอบไปไลค์ให้เพื่อนๆนะครับ ใครทักมานะครับ นะครับ แล้วขั้นตอนคลิปที่สองนะครับ เราจะมาสอนวิธีการแกล้งเพื่อนนะครับ สมมติว่าผมจะเอาไอ้มงคลศรีชัยนะครับ เนี่ยมันมาทักผมก่อนแล้วนะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวของมันนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนชื่อเฟซมันนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือกอันสุดท้ายนะครับ ข้างล่างสุดเลยนะครับ มันชื่อแป๊กนะครับ ผมก็จะเอาเป็นแป๊กรักหนุ่มนะครับ ก็ตกลงนะครับ Enter เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแป๊กรักหนุ่มนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้โดยวิธีเหมือนกันนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกตัวสุดท้ายนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากติดตามผมก็แอดมาที่นะครับ เด็กศึกษาซิตี้นะครับ นี่ครับ เด็กศึกษาซิตี้นะครับ ไปแล้วนะครับ บาย